มหาปัฏฐานบรรยาย พิมพ์เขียวแห่งจักรวาล โดยพระอาจารย์ยิ้มธรรมปทีโป บทที่ สิบ ปัจฉาชาตปัจจัย สายฝนที่มาทีหลัง ตอนที่ สิบจุดสาม การพิจารณาในชีวิตประจำวัน เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ในคราวที่แล้วเราได้เจาะลึกถึงองค์ธรรมและอุปมาต่างๆของปัจฉาชาตปัจจัยไปแล้ว จนเห็นภาพว่ามันคือการที่จิตซึ่งเกิดทีหลังมาค้ำจุนร่างกายที่เกิดอยู่ก่อนได้อย่างไร แต่ดังที่อาตมาได้เคยกล่าวไว้ การเรียนรู้จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถนำความรู้นั้นมาสู่การปฏิบัติ คือการพิจารณาในชีวิตประจำวัน ดังนั้นในวันนี้อาตมาจะแสดงถึงวิธีการนำความรู้เรื่องปัจฉาชาตปัจจัยมาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ท่านทั้งหลายสามารถเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นปัญญาที่ประจักษ์แจ้งแก่ตนเองได้ หัวใจของการพิจารณานั้นก็คือ การเป็นชาวสวนผู้เฝ้าสังเกตการให้น้ำที่คอยเฝ้าดูการหล่อเลี้ยงร่างกายของตนเองด้วยจิตใจ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกถึงสภาวะของร่างกาย ให้เราลองฝึกมองให้เห็นพลังค้ำจุนที่มาจากจิตใจที่เกิดขึ้นตามมา หนึ่ง การพิจารณาเมื่อจิตใจเบิกบาน ขณะที่โยมกำลังรู้สึกปลาบปลื้มใจจากการได้ทำบุญหรือได้ฟังธรรม โดยปกติแล้วเราจะรู้สึกถึงความสุขทางใจเป็นหลัก แต่ให้เราลองพิจารณาตามความเป็นจริงว่า อ้อ ในขณะที่กุศลจิตอันผ่องใสนี้กำลังเกิดขึ้น มันไม่ได้ให้ผลแค่ทางใจเท่านั้น จิตที่เกิดขึ้นทีหลังนี้กำลังทำหน้าที่เป็นปัจฉาชาตปัจจัย ส่งพลังงานที่ดีงามไปหล่อเลี้ยงค้ำจุนร่างกายที่เกิดอยู่ก่อน เหมือนสายฝนอันชุ่มชื้นที่รดลงบนต้นไม้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราสบายใจ ร่างกายถึงรู้สึกเบาสบาย ผิวพรรณผ่องใสไปด้วย กายกับใจมันค้ำจุนกันอยู่อย่างนี้นี่เอง สอง การพิจารณาเมื่อจิตใจห่อเหี่ยวหรือเคร่งเครียด ขณะที่โยมกำลังรู้สึกโกรธ เศร้า หรือกังวลกับเรื่องงาน โดยปกติแล้วเราจะจมอยู่กับความทุกข์ทางใจนั้น แต่ให้เราลองพิจารณาตามความเป็นจริงว่า อ้อ ในขณะที่อกุศลจิตอันร้อนรุ่มนี้กำลังเกิดขึ้น มันกำลังทำหน้าที่เป็นปัจฉาชาตปัจจัยเช่นกัน แต่เป็นการค้ำจุนที่อ่อนกำลังและเป็นพิษ เหมือนน้ำกร่อยที่รดลงบนต้นไม้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเราเครียด ร่างกายถึงรู้สึกหนักอึ้ง ปวดหัวไม่มีเรี่ยวแรง เพราะจิตที่เกิดขึ้นทีหลังนี้ไม่สามารถหล่อเลี้ยงร่างกายที่เกิดอยู่ก่อนได้อย่างเต็มที่นั่นเอง สาม การพิจารณาในสภาวะของคนป่วยและคนตาย เมื่อโยมได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยหนัก หรือได้พิจารณาร่างของผู้ที่สิ้นลมหายใจ ให้ลองพิจารณาตามความเป็นจริงว่า อ้อ ร่างกายของผู้ป่วยที่ทรุดโทรมลงนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะจิตใจที่อ่อนแอและท้อแท้ ไม่สามารถทำหน้าที่เป็นปัจฉาชาตปัจจัยที่ดีได้ และสำหรับผู้ที่ตายไปแล้ว ร่างกายที่เคยสดใสก็เริ่มเน่าเปื่อยอย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาทำหน้าที่เป็นปัจฉาชาตปัจจัยค้ำจุนอีกต่อไปแล้ว เหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดขาดจากสายฝนโดยสิ้นเชิง มันย่อมเหี่ยวเฉาไปตามธรรมดา เมื่อท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฝึกฝนการเป็นชาวสวนแห่งชีวิต ที่คอยสังเกตการให้น้ำแก่ร่างกายด้วยจิตใจเช่นนี้อยู่เนืองๆ ปัญญาก็จะค่อยๆคมคล้าขึ้น ท่านจะเริ่มเห็นความจริงอันน่าอัศจรรย์ว่า สุขภาพกายและสุขภาพใจนั้นแยกจากกันไม่ได้เลย เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว ท่านก็จะเกิดฉันทะในการรักษาคุณภาพของจิตใจให้ดีอยู่เสมอ เพราะท่านรู้แล้วว่า จิตที่เกิดขึ้นในทุกขณะนั้นไม่ได้หายไปไหนเปล่า แต่มันคือน้ำทิพย์หรือยาพิษ ที่ท่านกำลังรดลงบนชีวิตของตนเองอยู่ทุกลมหายใจ ในคราวต่อไป ซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของบทที่สิบนี้ เราจะมาสรุปคุณประโยชน์และปัญหาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับปัจฉาชาตปัจจัยกัน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร